สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 335 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผมหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆนะ มาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆนะและก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆมา องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ องค์นี้เป็นพระที่สภาพผ่านการใช้น้อยมากพี่ สังเกตดูนะครับเห็นไหม สังเกตดูตามซอกแขนนะครับ ลึกเลยนะครับ พระนี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยคมชัดลึกเลยนะพี่นะ เป็นพระที่สวยคมชัดลึกเลยนะครับ และดูความแห้งความเก่าเขานะพี่นะเห็นไหม นี่ดูความแห้งเห็นไหมมวลสาร เห็นไหมนี่มวลสารนะครับ แล้วดูความแห้งๆนะครับนี่ ไหมครับ ใบหน้ากลมนะครับ เกตนะครับ ตรงนี้แป้วๆไปหนึ่งนึงนะพี่นะ เส้นซุ้มใหญ่นะพี่นะเห็นไหมเส้นซุ้มใหญ่ไหวผาซีกตัวขอบฝั่งนี้นะพี่นะ เห็นไหมครับ วงแขนนะครับพี่วงแขนทิ้งดิ่งลงมานะหักศอกโยฝั่งนี้โค้งขึ้นไปนะครับ ซอกรักแร้ฝั่งนี้จะสูงซอกรักแร้ฝั่งนี้จะต่ำนะพี่ๆนะ นี่เห็นไหมมีเส้นใต้ฐาน ชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับ ต้องบอกว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ คมชัดลึกมากเลยนะพี่นะ เป็นพระที่กดได้คมชัดลึกมากเลยพี่เห็นไหม โอ้โหนี่ องค์นี้นะครับพี่ๆผมขอเปิดที่ 3,500 บาทแล้วกันพี่ ผมเอา 3,500 บาทนะพี่นะพระท่านเลือกเจ้าของแน่นอนนะครับ พระท่านเลือกเจ้าของแน่นอนนะครับผู้ที่มีบุญวาสนาที่จะได้พระไปองค์นี้ไปครอบครองก็ เดี๋ยวก็ท่านก็ทักมาปุ๊บท่านทักมาแล้วก็ท่านก็ ขอแบ่งขอเช่าเลยนะครับ ส่วนที่คนที่เขาจะไม่ได้เป็นเจ้าของนะพี่ต้องบอกเลยว่าเขาก็จะลังเลนะครับเขาก็จะลังเลเขาก็จะลังเลนะพี่นะเขาจะซื้อดีไม่ซื้อดีสุดท้ายคนที่เขาจะเป็นเจ้าของจริงๆเขาก็บูชาไปนะพี่ แล้วดูด้านหลังพี่เห็นไหม ดูด้านหลังนะพี่เห็นไหมพี่เห็นรอยรูเข็มไหม รอยหลุดร่อนนะครับของมวลสารชิ้นเล็กๆนะครับนี่เห็นไหม รอยหลุดร่อนของพวกเกสรดอกไม้พวกอะไรนะครับพี่เห็นไหม มันก็เลยเกิดเป็นคล้ายๆรูเข็มพี่เห็นไหม นี่เห็นไหมดูเนื้อเห็นไหมปริๆแตกๆแยะๆนะพี่เห็นไหม ดูข้างหลังนะครับนี่โอ้โหนี่ มวลสารชิ้นนี้นะผมว่าถ้าไม่หลุดออกไปนะน่าจะชิ้นใหญ่เลยพี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ด้านหลัง สวยงามจริงนะครับ สวยงามจริง องค์นี้เอา 3,500 บาทพี่ เอา 3,500 บาทนะพี่นะ 3,500 บาทเท่านั้นเองพี่ ราคานี้คุ้มสุดๆ ดูด้านข้างพี่ เห็นไหมด้านข้าง เรียบร้อยสวยงามนะครับพี่ ด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับ เห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหม ด้านข้างนี้ตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับ องค์นี้นะครับเอา 3,500 บาทพี่ 3,500 บาทนะพี่ๆนะ แล้วดูเนื้อใกล้ๆนะพี่นะ ดูความเก่าเห็นไหม เดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ ขยับให้ดูเนื้อเก่าๆนะพี่นะ เห็นไหมครับ แล้วดูความเก่าความแห้งความเดิมเขานะครับพี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้โห นี่พี่ดูดิครับ นี่ ถ้าพระไม่เก่าไม่แห้งไม่นั่นจริงๆ ไม่ได้แบบนี้นะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับพี่ เห็นไหม แล้วเนื้อมวลสารนี่เป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ เห็นไหม เห็นไหม เป็นก้อนๆเลยเห็นไหม นี่เป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ เห็นไหม นี่ดูนะครับ มวลสารเห็นไหมพี่ องค์นี้เอา 3,500 บาทพี่ 3,500 บาทนะครับ ถูกใจทักมาปิดได้เลยนะครับพี่นะ ถูกใจทักมาปิดได้เลยพี่ เจ้าของตัวจริงนะครับ เจ้าของตัวจริงนะครับ ผมเชื่อว่าพระทุกองค์ท่านเลือกเจ้าของนะครับพี่ ท่านเลือกเจ้าของ ท่านเลือกเจ้าของของท่านเองนะพี่นะ ท่านเลือกเจ้าของของท่านเอง ต่อให้มีเงินนะครับ ถ้าพระไม่เลือกท่านแล้ว ท่านก็เช่าไม่ได้นะพี่นะ แบ่งปันไม่ได้นะครับ นะครับ เห็นไหม ดูด้านข้างดิครับพี่ เห็นไหม แล้วดูความคมนะพี่นะ ดูมิติความคมเห็นไหม นี่กดได้ลึกได้ชัดเจนมากองค์นี้พี่ เห็นไหม โอ้โห พี่ ราคานี้นะ ราคานี้คุ้มสุดๆ พี่ เอาไป 3,500 บาทเองพี่ 3,500 บาทนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านใดชอบก็ทักมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0996341275 หรือแอดไลน์มาที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ